สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยา ชาแนล นะฮะ
สวัสดีค่ะ
เออพี่น้องมายั่วของกินหน่อยนะครับผม
เชื่อมก่อนนะ
พามาน้ำลายแตกพี่น้อง
เอาเชื่อมก่อน
เราจะกินจะได้อย่างนั้นก็กินนั่นแหละ
สั่งเนาะ
ฮะ
เนาะไปสั่งแล้วสั่งเนาะ
เออเจ๊เพนนะครับผมเจ๊เพนไม่พอ
มันมาสั่ง
ยังอ่ะ ยังอ่ะ
เจอกันอันนี้ไม่เสีย
เอา
โทรศัพท์เลย
กินว่าเบิดดอก
เชียร์นะ
หิวข้าวพี่น้อง
มาแล้วค่ะพี่น้อง
มาจ้ามาสวัสดีคุณทุกห้าคนจ้ะ
พี่น้องไม่กินยังภูเขาใบตองขึ้นมา
เหรอ เขาไปตอง
เอาไปตองซะเลย
จะพอกับหน้าอะไรใหญ่กว่ากัน
ทำไมกับเจ้าหน้าเจ้า
โอ้
ฮะ หนาเจ้า
สุดยอดไหมครับผม
เสียบบ่จ้าแซ่บเสียพี่น้อง
แซ่บบ่จ้าสวัสดีคุณสุรีรัตน์ด้วยนะครับผม
ขอเที่ยงเด้อค่ะนี่เด้อ
เขาเศร้าเขาเศร้า
ข้าวเช้าข่อยได้นี่
ฮะ
ไม่ข้าวเช้าเลยนี่
โอ้
แซ่บบ่จ้า
เที่ยง
เขาเศร้าตอนบ่ายสามเลยเสียบอยู่เนาะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ๊ตยาวแฟมิลี่ด้วยนะครับผมเพจใหม่นะพี่น้องเพจใหม่เพจเก่าไปต่อไม่ได้นะฮะ ฝากด้วยเพจใหม่พี่น้องครับ ฝากเพจใหม่เราด้วยนะครับสวัสดีคุณกวินทิพย์ด้วยแซ่บบ่ค่ะ แซ่บบ่เจ๊ สวัสดีคุณดูสามสี่ท่านนะฮะยังมายังมาทางคุณ บอกมันบอกมันหันหลังไปกิม
เสียบไปก็
คือโทรมา
เขียว หัวโทษน้ำบ่โอ้ยน่ากินอีกแล้วสวัสดีคุณอุไรพรจ้า
บอกข่อยบ่มีเวลามาโทษน้ำข่อย
วันนี้ วันนี้ซื้อตั๋วซื้อบัตรหรือยังครับผมพี่น้องซื้อตั๋วซื้อบัตรหรือยังวันนี้วันวันสุดท้ายแล้วเนาะไลฟ์เย็นนี้แล้วนะครับผม
เอาฝนตกบอก
บ่นะ
ตาไล่บ่
ผู้เฒ่าได้ตาไล่
เรื่องฝนลิ้นเป็นมา
เอาเออฝนลิ้น
ฮะ
จะเบิ่งเรื่องอะไร
อะไรอ๋อบอกฝนเรียนฝนเรียนมันก็ปลายฝนต้นหนาวไงสวัสดีคนดูสี่สี่ท่านนะครับ
ไม่เอาแล้วแต่ตา
แกง
น่ากินมากเลยนะนี่
เสียบไปดิ
กะเพราถาดข้างเซเว่นอยู่แถว แถวโรงเรียนไอ้ เรียนยังวะ
ไม่อาหาร
ในหมกแหละ สวัสดีคนดู แปดร้อยคนนะครับผม
โอ้
โอ้ยหลายเลย
แต่ว่ามาคงมากินของ
<laughs> ไปตัว
แต่กี่คน
ไม่น่ากินจริงนะเอ้า เฮ้ย
อ๋อ
อ้าวอันนี้มันของผมนี่
เจ้าช่างเนี่ย
ฮะ
เจ้าช่าง
แล้วทำไมผมได้อันนี้มาล่ะเอาชิบหายแล้ว
แต่คอยกินว่าเบอร์ไหนเนาะขอรับหน่อย
จ้ากินเหอะ กินเบิร์ดไปยัง
ขาตั้งกองเงียบ
อ่ะของเจ๊เป็นอันนี้ยังฮะอันไหนคือยังครับ
อืม
ซื้อหลายจะซื้อขาตังกอง
อันไหนยังอ่ะ
คะน้า
ข้าวหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบค่ะ
อันนี้ก็เป็นแกงจืดวุ้นเส้นนะครับผมแกงจืดเต้าหู้หมูสับ
กินไม่ได้แต่ก็อยากสั่ง
อันนี้ก็เป็นไอ้ของผมสั่งนะเนี่ยกะเพรา ไม่แตกครั้งเลย
ของเก่าสั่งที่รีวิวเนี่ย
ซื้อแล้วจ้าซื้อทุกรอบขอบคุณนะครับขอบคุณ อืม มาพี่น้องมากินพร้อมกันครับ
มาแรงเงียบ
อันนี้กะเพราไก่เจ๊เยานะครับสั่งมาแล้วแต่ไม่กินนะครับคืออะไรครับขอถามสักคำครับคืออะไร
เอาอยู่แถวว่า
ฮะ
เอาอยู่แถวว่า
เอาขึ้นสิวางสัน ก็สิว่าสัตว์ วันไหนจะขายชุดค้ารออยู่จ้ะ <laughs> สรุปแล้วซื้อไม้หลายมากว่าจะชุดว่าขายว่าซั่น
ซื้อมาได้ไหนมาเสียมาไหลขาย
ไม่รอดหรอกค่ะ
ใช่บ่เดียว
ฮะ
ใส่เองเบิดแล้ว
อืมใส่เองมาแล้วนี่ขายมือสองเอาป่ะพี่น้อง
มันไม่ขายกับมือสองแล้วบาทเพราะว่ามือแรกเอามาใส่แล้ว
อืม
ชุดละมือชุดละเทียสองเทียนี่แหละ
สองสาวสองสาวนะจ๊ะ
นี่พี่ถามมาอยู่หาอะไรเสื้อ
อ่า
ครับในในเพื่อเอาค่าว่าง
มา
ตัวนี้ซื้อเห็นได้
เออ มันมีหลายเพจนะมันมีหลายเพจ
หุ่นแม่ค่ะน่ะสิใส่แหละก็งามอยู่ค่ะแต่ว่าของใจมันจะ
เอามันมีมีชื่อเพจอะไรมานะบีบีเหรอ
โอ้ยหลายผิดแห้ง
อันนั้นอันนั้นส่วนมากเป็นขายเสื้อไม่มีเซ็ต
อันนี้แต่เสื้อ จะมีแต่เสื้อ
บีบีเหรอ
แต่ถ้าเป็นเซ็ตนี่ก็คืออันเอ็มพีอย่างเดียว
อ๋อเอ็มบีช็อปใช่ไหม
เอ็มพีช็อปอย่างเดียวที่เป็นเซ็ต แต่บางร้านมันก็เอาแต่เสื้อมาขายแต่บ่มีกางเกง
อืมโอเคครับผม
มันมีแต่เสื้อแขนยาว
สวัสดีคุณดูเจ็ดสิบเอ็ดท่านนะครับโอ้ยหิวเขาเลย กินแล้วไหม
อ่า
บ่หาอ้อน
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
เมื่อไหร่ซื้อมา
โอ้ยเอามาซื้อมาซื้อ
เป็นข้อไป
ซื้อบัตรคือแบบ
อืม ไม่เอาคุณละ เพิ่นฟังเสียงข่อยเขาพอแล้ว
มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ
มาพี่น้องมาเอาขอแช่น้ำปลาโบราณ
เพราะว่าอยู่คือเข้มเนี่ย
จะจะไม่กินได้ปะ
น้องพลอยแม่เพนก็มานะคะแต่น้องพลอยไม่มา
น้องเพชรไม่พลอยก็มาพี่น้อง
<laughs> ส่องส่อง
เออ เพราะว่าอยู่คือเข้มเนาะ จอน้ำปลาใส่บ่
สวัสดีคุณดูเจ็ดสองท่านนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเพจใหม่นะครับโอ๊ตเจอแฟมิลี่นะฮะ เพจเก่าไปต่อไปเลยเพจเก่าไว้ไลฟ์สดขายของ เฝ้ากินเด้อแม่แม่ สีบัวท่านเต้นหนาหันเด้อ
ข่อยสิกินนั่นข่อยสิกินนี่นะเป็นแล้วแรงโลดมาแรงก็สิไปเต้นหน้าฮ้าน
จ้า
แม่เหมือนว่าแล้วกินอย่างไม่แรงเลย
แม่นข่อยบ่ไปเจ้าไปผู้เดียวโลด <laughs>
พอก่อยกินแล้วเรื่องบ่
ซั่วสิไปแต่งหน้าลูกแล้วซั่วสิลูกขึ้นเวทีก็ดึก สิไปเบิ่งสลิปเพิ่นเด้ออย่าลืมเด้อ
นี่แหละ
เอาล่ะพวกเสือในพวกเสือซับไหม
จุดเป็นเซต ซื้อเพจอะไรคะ
เอ็ม พี Shop เห็นไหมครับ
เนี่ย
เอ็ม พี Shop พี่น้อง เอ็ม พี Shop ไลท์
แต่เขาจะไม่โพสต์ขายหน้าเพจเขาจะไลฟ์สดอย่างเดียวพี่น้อง
อืม พี่น้องเขาไปก็สิว่าเอาเพิ่นคือบ่ได้ขายอิหยังบ่โพสต์หยัง
แม่นแล้วโพสต์อ่ะโอ้แล้วไลฟ์น่ะฉันก็ลบทิ้งนำ
เพราะว่า อืม
ไลฟ์สดอย่างเดียว แล้วผู้ใดมีเวลาดีค่อยจะได้สั่งเนาะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดงานจั่งซี้ก็สิบ่ค่อยได้สั่งพี่น้องเพราะว่าเขาไลฟ์บ่เป็นเวลาบางทีก็ไลฟ์ยามมื้อเช้าบางทีก็ไลฟ์ยามมื้อเที่ยงบางทีก็ไลฟ์มื้อแลงจั่งซี้นะ
ยายเตี้ยก็เอานำเด้
เจ๊เลย
เตี้ยแม่ครัว
ไม่แต่ได้อยู่เดียว
อืมเราไปเห็นเราเห็นยืนอยู่หน้าบ้าน
สวัสดีคนดูหกสามท่านแล้ว
เพชรมานี่มานี่ซะ เอาสุดนี้ให้แน่น่ะ
อืม
โอ้ยเราผู้น้อยก็เนาะ
แต่ว่าเราพูดหน่อยอยู่แต่ได้อยู่ดอก
อืมแล้วบ้านสั่งอะไรเด้อค่ะ สองร้อยแปดสิบเด้อ
แต่ได้อยู่
สั่งก็สิกางเกงก็สั้นสีดำมาว่าสิใส่เพิ่นเอาไปแล้ว อืม
อืม
เป็นไง
ครับ
เมื่อแล้วไป
เนี่ยเดี๋ยว ได้ลาย สีดำมีกระดุมอยู่นี่
แจ้เจ๊ แจ้เจ๊ให้เรากินหรือเปล่า
อืมอืมอืม
อืม ที่เป็นกระดุมอยู่นี่ มันมาเอาให้ซะสั่นเออเออเอาเอา
หาเพจไม่เห็นเลยไม่เยา
หืม
เอ็ม พี Shop Live พี่น้อง
เป็นไง กินเข้าไปสิเป็นสีชมพูดอก
ภาษาอังกฤษ เอ็ม พี Shop Live
พิมพ์เข้าไปเป็นภาษาอังกฤษมันก็สิขึ้นอยู่เด้ล่ะเราพิมพ์เข้าไปอืม ยังบ่ได้ อิหยัง กะเพรา โอ้เจ้า
ฮะ
ฮะ
ยัง ยัง ยัง
เจ้ากินรุ่นหมู่เจ้าคือสิเบิดก่อนหมู่
ไปกินนะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหมอ
บ้า แต่ข้าเว้ากับ เอฟ ซี อยู่
อืม เอาไปเลยเนาะ
ไม่เจอเดี๋ยวหมอแล้ว สวัสดีคนดูห้าเก้าคนนะครับ
ไปเด้โอเจ้าหาสิบคนอยู่
หืม
น้องพลอยแม่เพน ยี่สิบสองคนอืม
อ๋ออยู่ด้วย
บ่ให้บ้านนั่นน่าเสียหาย
ใจดู
โอ้ยบ่าวนอนนามาสิเงยเบิ่งเมียจักเที่ย
ว่าท่าน
เมียไลฟ์สดเพิ่นก็ฟ้าวอั่นไปตอบออเดอร์เพิ่นตั่ว
พี่น้องเบิ่ง ของข่อยกินเบิดแล้ว ข่อยยังหลายอยู่
กินได้เหรอ กินละ
อืมมั่วอยู่ซั่นล่ะ เหมือนอาทิตย์ตะเลิงนกทาฮอดอุบลซัก
อ่ะไอ้เหี้ย
จังแล้วเปิดฮาร์ดสปอร์ตใส่กันหั้นนะ บ่แล้ว กูไปเปิด ไวไฟ ใส่ทีเดียวจังอัปจังลง
หาเพจไม่เห็นเลย
อันนี้แล้วแล้ว หือ
อ๋อนี่ครับ เอ็ม พี Shop Live แหละถูกต้องแล้ว เอ็ม พี เอ็ม พี Shop Live ถูกต้องแล้ว
ไผ เพิ่นพิมพ์มาบ่
อืม
เอฟ ซี พวกนั้นเราพิมพ์บอก
อืม เพราะร้านนี้เพิ่นจะเป็นร้านขายส่งน่ะนะ
ก็ถือกว่าผู้หลานเนาะ
อืม รับสภาพได้ตามราคาล่ะค่ะ
เอา อันเป้าผู้ใดพัดลม
ฮะ
เป้าผู้ใดวะหันมาไปยัง
บ่ฮ้อนบ่
นี่ตัวใหญ่คือ
เออ ไปบ่กินบ่อยู่บ่
แต่ว่าอั่นบางร้านก็ห้าร้อยหกร้อยก็มีเนาะ ก็แล้วแต่
ก็จะเป็นอย่างค่ะ
บางมันมีมันมีเยอะพี่น้องมันมีหลายเพจ แต่ที่ส่งมาเป็นบายโอช็อปบายโอช็อปนะ มันมีหลายเพจพี่น้องผมส่งให้ที่เขาส่งให้กับเรามันหลายเพจนะไอ้ไบโอช็อปมันมันมันบักพร้าวสองหน่วยวะ
อ๋อ
จะไม่รู้จัก
บ่
อืม
ไบโอช็อปได้ไหมแม่นอยู่บ่
ละ
ค่ะว่าไง
เออสาวสาวของเรา
สาวสาวบักพร้าวสองหน่วยอ่าไม่พูดให้พอเพราะไงสาวมะพร้าวสองสองลูกตุ่มๆอ่ะใช่ไหมที่ไลฟ์สดอ่ะ
แม่ ร้านร้านนั้นก็มีก็สั่งเหมือนกัน
ชื่อร้านนั้นก็มีเขาสั่งร้านนั้นก็ขายไหมพรมโดยเฉพาะเหมือนกัน
อันนั้นก็คือกันพี่น้อง
พี่ว่ากินแป๊บเดียวหมด <laughs>
บางทีข่อยยังตอน
อืมของเมียข่อยพี่น้องเมียข่อยสั่งธรรมดาข่อยไม่เคยกินธรรมดาที่ข่อยกินได้พิเศษ
เฮ้ยพี่น้อง
เพจนี้ป้าแจ๋วชอบเอฟจ้าเพื่อน
ฮะ
<laughs> อย่าว่าเพจนี้ป้าแจ๋วชอบเอฟ
โอพีบ่ โอโอช็อปบ่
อืม มันเพจอย่างเพจเลย
ออนออน แค่นั้นล่ะ ผู้หญิง เขาเขาก็ลองเบิ่งเบิดซุเพจล่ะแต่พูดถึงว่าการเน้นๆเขาก็สิเอา เอ็ม พี มากกว่า
อืม
เพราะว่าเอ็มพีจะราคาถูกกว่าหมู่
ราคามันก็ต่างกัน ราคามันสิต่างกันอยู่ยี่สิบสามสิบบาทนี่ล่ะแต่แต่ผู้เราใจ
อ่ะ สันนี่บ่
ฮะ
สันเขาเหรอ
ถาดที่สอง
สันเขา
เอ้าคือจังกินเบิดไปแล้วถาดหนึ่ง
นี่เมียนี่กินแล้วบ่
เออพี่น้องเบิ่งเพิ่นกินเบิดไปแล้วถาดหนึ่งอันนี้ข่อยกินยังยังคือเก่าอยู่ เพิ่นสิกินได้บาดนะเบิ่งเด้อภายในภายในไม่ถึง สิบวินาทีนะครับ
เออก็เบิ่งหุ่นเมียกับหุ่นผัวแหน่มันก็มาต่างกัน
ลองแบบไป
หึ ผู้หนึ่งก็กินคือจังกับแก่กินนี่
บอกว่าไปสิบ
แต่เบิ่งเด้อพี่น้องมื้อเจ้าว่า เพิ่นกินเบิดไปแล้วถาดหนึ่งนี่ถาดที่สองข่อยกินบ่เบิด เพิ่นสิกินจักนาทีเด้อถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง เข้าไปยามใดเห็นแต่พี่เพ็ญเอฟ
ไปรายการเด้อ
อยู่เพจ
ฮะ
เอ็ม พี Shop ไลฟ์ว่าซั่น
<laughs> ผู้ใดล่ะ
เย่เว้นเนาะ
เอฟ ซี ว่า
เออเออนั่นล่ะก็ยืนยันเนาะก็ยังว่า ยู เอฟ อันเพจนี่
ส่วนมากนะเย้ากับอันเจเพ่นอาจจะเอฟอยู่ใน เอ็ม พี Shop ไลฟ์แหละพี่น้องเพราะว่ามันจะ ราคาถูกกว่าหมู่ มันก็มีหลายนำ
โอโอนั่นเขาก็เห็นว่ามันราคาแพงเนาะเขาก็ลองไปเอฟเบิ่งแต่ว่ากับเนื้อผ้าก็คล้ายๆกันนั่นล่ะ
แม่น เฮาเฮาลองมาหลายเพจแล้วก็เนื้อผ้าร้านอันนี้ก็ ก็พอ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 ซื้อจั่งซี้นะพี่น้องราคาก็พอฟังจั่งซี้นะ
โอ้ก็อยากอายเด้อเนาะบาดนี้
เอฟ ซี ว่าเข้าไปยามใดอั่นเห็นแต่อันชื่อพี่เพ็ญเบิ่งไล่ดูกว่าหมู่ว่าซั่น
<laughs>
เจเพ็ญระหว่างเนาะ
จ้า ว่า
<laughs>
ไปอั่นอยู่อุบลเนาะข่อยเฝ้าพ่ออยู่เขาว่าได้มีเวียกหยังก็เลยเบิ่งนั่น
สวยถูกเนื้อผ้าดีจ้าแม่นแม่นพี่น้อง
อือฮึ อืม
ถูกนี่เนี่ยเห็นบ่
เปอร์เซ็นต์มาโดนเลยเด้อนี่
เออเฮาก็ซักเครื่องพร้อมเด้มันก็มันก็บ่ย้วยเนาะ
ซักเครื่องพร้อมบ่ได้ซักมือ
ซักเครื่องตลอดจั่งซี้นะพี่น้องมันก็บ่ย้วย
แม่นค่ะ
พี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้ พี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่งละ เบิดแล้วพี่น้องเบิดแล้ว
เมื่อไหร่
เข้าหน้าหนาวพี่น้องก็เลยเอฟเสื้อมาใส่เศร้าหนาวแล้วก็เศร้าเอฟ
หน้าเพจสีชมพูแม่นบ่จ้าแม่นแม่นค่ะ
แม่นแม่นสีชมพู
เอ็ม พี Shop Live ตัวภาษาอังกฤษสีชมพูพื้นสีขาวๆน่ะนั่นละพี่น้อง
แม่นแม่น
เพจนั่นละ แต่ว่าเขาจะไม่ขายหน้าเพจเขาจะมีไลฟ์สดอย่างเดียว
ถ้าเพิ่นขายราคาส่ง
เพิ่งขายแล้วแต่แต่จะเหมือนว่าจะขายราคาส่งเพราะว่าประมาณสองร้อยเศร้า เสื้อแขนยาวส่งขายาวสิก็สองร้อยหกสิบจังซี้นะ พี่เพ็ญใส่ชุดที่ไปฉีดวัคซีนน่ะสวยว่าซั่นเอองามอยู่เด้นั่น
นั่นล่ะอันร้านเอ็มพีช็อปแต่มื้อนั้นเดี๋ยวเอามาใหม่
หนาดี
แต่ว่าน่าจะเบิดแล้วมั้งบ่เห็นเอามาเลยมื้อนั้น
บ่มี ฮะเพ็ญละเพ็ญละ
อืมเกี่ยง
หยัง
ปาด
หาในกระพริบตา
พี่น้องเบิ่ง ว่าข้อยกินเกลี้ยงในภายในพริบตา
บรรดาก็สั่งพิเศษสองเด้อ
โอ้ก็กินสองถาดก็พออยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวพิเศษหนึ่ง
เพจไหนคะ เอ็ม พี Shop Live ค่ะ
เดี๋ยวเมื่อไหร่คะบ่มีเวลาเลยขายหรอก
มาสิเอามาไล่ขายอยู่แต่ว่า ย้านบ่มีเวลาไล่ขายจั่งซี้นะพี่น้อง สั่งมาก็เลยใส่เบิดซะ อ่ะถือไว้ดู
ให้เพิ่นให้เพิ่นไปเบิ่งไลฟ์สดเอาเองโลด
ที่ไปก่อน
ไปเลือกเอาในไลฟ์สดล่ะพี่น้องมันจั่งหลาย
แต่
อ๋อเครื่องมือไปบัง
แต่เสื้อผ้าคุ้มคุ้มราคาสองร้อยน่ะ แต่อันที่
เหลืออันล้นตู้แล้ว โอ้ก็สิสู้มาไกลคักแท้
แต่แซ่บนะพี่โอ๊ตโอ้ย ร้านนี้นะอร่อยอยู่นะ มันอยู่ในเมืองมุกดาหารเลยพี่น้อง
อืม
ร้านกะเพราถาด
นั่งร้านเฮ็ดกินบ่ได้ก็มันจาง
เออเพราะแซ่บอยู่เพราะกินอยู่นัวนัวแล้วก็ก็เลยล่ะ
พี่หญิงใส่พี่เยาซื้อเพจพี่หญิง
น้ำเจหญิงอ่ะ
ใส่พี่เยาซื้อเพจใดอ๋อ
น้ำเจหญิงกับเอ็มพีชอบไลคือกันพี่น้อง
สั่งให้พี่โอ๊ตอีกถามเนี่ยอีกชามเนี่ยไม่เยา
พอละมันสิบ่ไลฟ์สดมันสิบ่ทันไลฟ์สดถึงอ่ะ
แต่นี่ก็กินหลายแล้ว
โอเคพี่น้องเดี๋ยวจะลงไลฟ์นะครับผมเนาะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะไปติดต่อไอ้นี่
แม่ลงกินข้าว
ไปติดต่อไอ้นี่จะเข้ากันไป คูตะ
ทำไมเข้าปีละบ่
อืมเขาปิดหาโมง
ไปที่ไหนปั๊บปั๊บ
โอ โอเคพี่น้องเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าไลฟ์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ